จากเลคเชอร์ที่ผ่านมารวมถึงวันนี้เนี่ยเราได้พอจะรู้จักแล้วว่ามันมีข้อมูลประเภท image image ก็เป็น grid ใช่ไหมครับเป็นพิกเซลมาเรียงตัวกันสวยงาม ถ้าเราทำเรื่อง image เราอาจจะ เดาได้ สมมติอยากจะลองอะไรอย่างแรกก็บอกลอง CNN ดีไหมเพราะว่า CNN มันดูเหมาะกับ image ก็ใช้ได้ วันนี้เราก็พูดถึงเรื่อง sequence sequence ก็อาจจะมองว่าเป็น node มาเรียงต่อกันในแกน time step สวยงาม เราก็อาจจะใช้พวก LSTM GRU RNN Transformer อะไรมาคำนวณได้ แต่ทีนี้มันก็จะมี Data จำนวนหนึ่ง ในโลกใบนี้เนี่ยที่มัน ดูซับซ้อนกว่านั้น หรือซับซ้อนกันในคนละมุม อย่างเช่นเรามีโครงสร้างโมเลกุลมา เราจะ process อันนี้ยังไงดี เกิดเราอยากทำ classification เนี่ย เราควรจะทำยังไงกับมัน วิธีหนึ่งก็ สมมุติเราถนัดทำ image เราก็บอกว่างั้นก็มองอันนี้เป็น image เลย แล้วก็ crop อันนี้มา ได้รูปตรงเนี้ย เอาอันนี้เข้า CNN ไปคำนวณเลยได้ไหม ในมุมหนึ่งมันก็อาจจะได้ก็ได้ แต่ปัญหาที่มันมาก็จริง ๆ มันก็มีอยู่แหละว่า ถ้าเกิดเรา ซูมเข้าซูมออกเนี่ย หรือจับรูปนี้มา shift นิดนึง เราจับรูปนี้มาหมุนอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่ทำงานด้านนี้เขาก็ด้านเคมีอะไรพวกนี้เขาก็จะรู้แหละว่า หมุนไปมันก็คือตัวเดิมเนี่ยแหละ แต่โมเดลเรามันจะเข้าใจจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะ CNN เนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาสำหรับทำอะไรที่ มันคือมัน rotate แล้วมันจะมีปัญหาใน CNN มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะสักทีเดียว แล้วถ้าเกิด CNN มันดูอาจจะไม่ได้เป็น option ที่ดีที่สุด งั้นเราเรียน RNN มา เราทำยังไงดี เราจะลองใช้ตัวเนี้ยมาเขียนเป็น อย่างนี้ได้ไหม เขียน C 15 ตัวเรียงกัน เขียน H 17 ตัวเรียงกัน แล้วก็เขียน N มา แล้วเราก็จะบอกว่า C ตัวเนี้ยก็คือ input ของ time step ที่ 1 C ตัวนี้ input ของ time step ที่ 2 ที่ 3 ไปเรื่อยๆเราก็ใช้ RNN คำนวณ คำถามที่เราก็ต้องคิดก่อนว่าแล้วมันจะ make sense ไหมถ้าเกิดว่าเราจับเอาตัวเนี้ยมาสลับที่กัน ยังมีจำนวน C เท่าเดิมจำนวน H เท่าเดิมจำนวน N เท่าเดิมเนี่ยมาสลับกัน แล้วจำนวนวิธีในการสลับอันนี้มันเยอะมากๆใช่ไหมครับ แล้วโมเดลเนี่ยมันจะเข้าใจหรือเปล่า มันก็เป็นความยาก ของการทำงานด้านนี้ แล้วก็บางคนก็พยายามทำ representation ต่างๆ ก็แบบมี smile อะไรพวกเนี้ยก็ลองไปดูได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมา เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ การใช้กราฟแทน เราจะมองอันนี้เป็นกราฟ โดยที่เราจะบอกว่าแต่ละ node ก็อาจจะแทนด้วยอะตอมหรือโมเลกุลก็ได้ ในที่นี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยแต่ละอะตอมก็จะเป็น node กลมๆใช่ไหมครับแต่ละ node หรือผมอาจจะบอกว่าโมเลกุลตัวเนี้ย ก็เป็น node ก็ได้ แล้วในโจทย์ข้อนี้ H ก็บอกว่าก็คือ chemical bond แหละ ถ้ามันมี bond ก็จะใส่เป็น H เข้ามา ในที่นี้ก็จะได้ข้อมูลหน้าตาแบบนี้ แล้วก็มี Data อีกหลายประเภทใช่ไหมครับ เป็น สมมติว่าเป็น biomedical knowledge graph node ก็อาจจะเป็นว่ามี disease อะไรบ้าง มี drug อะไรบ้าง เป็นแต่ละ node มีโปรตีนอะไรบ้าง อย่างเช่นมี node ไมเกรนใช่ไหมครับ มี node โปรตีนชื่อต่างๆ ที่ขึ้นมาเป็น node สีเหลืองๆ มี node ยาที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินตรงนี้ แล้ว edge มันก็มีได้หลายแบบ edge ก็อาจจะบอกว่ามันเป็น relation คืออะไร เช่น causes ใช่ไหมในที่นี้เขาบอกว่ายาตัวนี้มัน causes migraine แล้วก็อาจจะมีบอกว่ามีคำว่า treat ด้วย เช่นยาตัวนี้ใช้ treat breast neoplasm อย่างเงี้ย ก็เป็น edge ได้ หรือว่าเราพูดถึง academic graph เราก็อาจจะบอกว่า node มันก็คือชื่อ conference เป็นชื่อ author เป็นปี เป็น paper อะไรพวกนี้ ส่วน edge ก็คือ connection ของมัน เช่น เรามี paper มี author คืออะไรบ้าง ก็จะชี้ไปที่ author เหล่านั้น paper นี้มาจาก conference ไหนก็ชี้ไปที่ paper เหล่านั้นเอาไปที่ conference เหล่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมี data อีกมากมายที่มันสามารถ represent ได้ในรูปกราฟ หรือว่าแม้กระทั่งตัวการทำ physical simulation เอง เราก็อาจจะมองว่าแต่ละ particle ในที่เราจะ simulate เนี่ย มันก็คือ node ในกราฟ แล้วก็ edge ก็คือ interaction ใน particle ต่างๆ อันนี้ก็จะก็เล่าให้ฟังว่ามี data หลายประเภท และแต่ละอันก็มีความเจ๋งของมันงั้นก็มาในส่วนของ graph representation เราอยากจะรู้ว่า represent graph เรายังไง สมมติเรามีกราฟหน้าตาเป็นแบบนี้ วิธีหนึ่งที่จะ represent ได้ก็คือใช้ adjacency matrix A เราก็จะเอา node มาเรียงกันนี่ครับ node ที่1 node ที่2 node ที่3 node ที่4แล้วตรงนี้ก็จะหมายถึง node ที่1 2 3 4 ตรงไหนที่เป็นเลข0เนี่ยแปลว่า node ตรงนั้นมันไม่ต่อกัน อย่างเช่น สมมติว่า3เนี่ยมันไม่เคยต่อกับ1โดยตรงใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่า3ไม่เคยต่อกับ1ก็ใส่เลข0ตรงนี้ หรือว่า1มันไม่เคยต่อกับ3ก็อันเดียวกัน ก็เป็นเลข0ตรงนี้ ถ้าเกิด2กับ4ต่อกัน อย่างนี้ที่นี้ผมก็จะใส่เป็นว่า4กับ2มันเชื่อมกันนะ เป็นเลข1หรือตรงนี้2กับ4เชื่อมกันก็ใส่เป็นเลข1ตรงนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งในการอธิบายว่ากราฟเรามันมี connection เป็นยังไง ต่อมาโจทย์เป็นกราฟอีกประเภทหนึ่งเมื่อกี้เรียกว่า undirected graph ก็คือมันไม่บอกว่าอันไหนชี้ไปอันไหน แค่บอกว่ามันเชื่อมกัน ถ้าเป็น directed graph ก็คือมันมีลูกศรชี้ไป อย่างเช่น 4 วิ่งไปหา 2 4 วิ่งไปหา 3 Adjacency matrix ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ตรงที่ว่าสมมติ 4 วิ่งไปหา 2 เนี่ยเราก็จะ โทษทีครับ เดี๋ยวเราจะบอกกันว่าในแกนแนวตั้งเนี่ยจะพูดถึงว่าเป็น source แล้วก็แนวนอนพูดถึง destination ก็คือจุดเริ่มต้น destination อยู่ตรงแนวนอน อย่างในที่นี้มันมีจุดเริ่มต้นคือ 4 วิ่งไปหา 2 เราก็มาหาดูซิว่า node 4อยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้ วิ่งไปหา 2 ตรงนี้ก็จะใส่เป็นเลข 1 ก็จะเป็นเส้นสีชมพูเนี่ยแหละ ตรงนี้ 4 วิ่งไปหา 3 ก็มาหาดูว่า source คือ 4 destination คือ 3 มันก็วิ่งไป ก็ใส่ค่า 1 ลงไป แต่ถ้าเกิด 3 เนี่ยจะเห็นว่าไม่มีลูกศรชี้ออกจากตัวเลข 3 เลยใช่ไหมครับ มันก็เลยจากซอส3เนี่ยมันเป็น0หมดเลย เพราะมันไม่เคยวิ่งไปหาใครโดยตรง อย่าง 2 เคยวิ่งมันวิ่งไปหา 1 ก็จะเห็นว่าซอส2เนี่ยชี้ไปที่ 1 แต่ 1 ในขณะเดียวกันมันไม่ได้ชี้ไปที่ 2 โดยตรงใช่ไหมครับ มันก็เลยใส่เลข0อยู่ตรงนี้ นี้ก็เป็น adjacency matrix ใน 2 แบบ สำหรับวันนี้เราจะโฟกัสกันที่ตัว undirected graph นะครับ ถ้าเกิดว่า เมื่อกี้แค่บอกว่ามันต่อกันยังไงใช่ไหมครับ node มันต่อกันยังไง แต่ถ้าเกิดว่าแต่ละ node มันมี feature ของมันเองด้วย อย่างเช่นแบบเราพูดถึง node แต่ละ node เป็นอะตอมอย่างเงี้ย อะตอมมันก็อาจจะมีค่า property อะไรของมันตามมันมาด้วย เช่นในที่นี้ผมใช้ตัวอย่างเป็นรูปเป็น3 feature ละกันมากับทุกๆ node ผมใช้สีเข้มจางให้บอกว่าแต่ละ node มันไม่เหมือนกันนะ เราจะเอาตรงข้อมูลตรงนี้ครับไปใส่ใน matrix A เนี่ยยังไงดี วิธีหนึ่งที่ง่ายๆก็คือ เราก็จะก๊อป matrix A ตอนแรกมาเหมือนเดิม แต่จะเติมคอลัมน์เข้าไป โดยที่แต่ละคอลัมน์ก็จะพูดถึง feature แต่ละอัน อย่างเช่น สมมติว่าเราดู node ที่หนึ่งอย่างเงี้ย มันตรงนี้มันก็จะบอกว่า 1 มัน connect กับอะไรบ้างใช่ไหมครับ พอมาถึงตรงนี้ก็จะบอกว่า feature ที่ 1 ของ node ที่ 1 คืออะไร feature ที่ 2 ของ node ที่ 2 คืออะไร feature ที่ 3 ของ node ที่ 1 คืออะไร ก็จะเป็น 3 สีนี้ใช่ไหมครับ เอามาเรียงกัน สำหรับ node ที่ 2 ก็คล้ายๆกัน ก็จะเอา feature มาเรียงกัน node ที่ 4 สีจางๆเนี้ยก็จะมาเรียงกันจะพบว่าเป็นสีเขียวอ่อน สีฟ้าอ่อน สีชมพูอ่อน พอเราสร้างเมทริกตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ที่เราเข้าใจว่าอย่างน้อยมีข้อมูลของการว่า node มันต่อกันยังไง แล้วก็มี feature ของแต่ละ node เกิดเราอยากจะทำโจทย์ประเภท node level classification ก็คือเราอยากจะ classify ว่า node แต่ละ node เนี่ยมันคืออะไร ในตัวอย่างนี้สมมติว่าผมจะ classify node ที่ 2 ว่ามันเป็น toxic หรือ non toxic ยังไงดี ผมก็อาจจะบอกว่างั้น เราก็ดึงเวกเตอร์อันนี้มาจาก node ที่ 2 เนี่ย เอามามองว่ามันเป็น feature ของมันได้ไหม แล้วเราก็เอา feature เนี้ยไปผ่านโมเดลอะไรบางอย่าง ในที่นี้อาจจะใช้ fully connected layer ที่จบด้วย1 node node นี้ใช้ sigmoid activation ถ้าเราใช้ sigmoid activation ก็ค่าเกิน 0.5 แล้วก็อาจจะบอกว่าเป็น toxic นะ ถ้าค่าน้อยกว่า 0.5 ตอบว่าเป็น non toxic หรือถ้าเราถนัดการใช้หลาย node มากกว่าก็บอกว่าใช้เป็น 2 node ตอนจบก็ได้ เราผ่าน softmax มันก็จะได้ว่า node ด้านบนก็จะเป็น probability ของการเป็น toxic แล้วก็ node ด้านล่างก็จะเป็น probability ของ non toxic คือถ้าดูผ่านๆอันนี้ก็เหมือนจะ make sense ใช่ไหมครับ มันก็ทำได้แหละ แต่ปัญหาที่เราจะเจอแน่ๆ อย่างแรกก็คือว่า หลังจากที่เรา train โมเดลเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเพิ่มจำนวน node เข้าไป อย่างเช่นตอนนี้มี 4 node เพิ่ม node ที่ 5 ที่ 6 เข้าไป ไซส์ของ matrix ตัวนี้ก็เปลี่ยน ความยาวของตรงเนี้ยมันก็จะเปลี่ยน ก็แปลว่ามันก็ใช้โมเดลเดิมไม่ได้สิใช่ไหมครับ ก็ต้อง train โมเดลใหม่ อย่างที่ 2 คือมัน sensitive to node ordering ก็คือว่าตอนนี้เราเขียนเรียงเป็น 1 2 3 4 แต่ถ้าเกิดผมสลับเป็น 1 4 3 2 อย่างเงี้ย โมเดลมันก็จะเจอ feature แบบงงๆ สลับกัน ก็อาจจะมีปัญหาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีจำนวน node เยอะมากๆ สมมติมี 1 ล้าน node ซึ่งในชีวิตจริงเราก็มีโอกาสเจอใช่ไหมครับสมมติว่าแต่ละ node คือ user ในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มบางอย่างจำนวน node ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆจำนวน matrix ตัวนี้ขนาดของ matrix ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราจะคำนวณมันยังไง ว่าผมดึงเวกเตอร์นี้มาเวกเตอร์นี้อาจจะยาวแบบ2 ล้านอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองดูโจทย์อีกประเภทหนึ่งเรียกว่า graph level classification แทนที่จะ classify แต่ละ node เราจะ classify ทั้งกราฟเลยว่ากราฟเนี่ยคืออะไร สมมติว่าแต่ละ node คืออะตอมก็ได้ครับ เราจะ classify ทั้งอะตอมเลยทั้งโมเลกุลเลยว่ามันเป็น drug หรือเปล่า เราอาจจะมองว่าอันนี้มันเป็น matrix นี่ ก็เอามาคำนวณด้วย CNN ได้สิใช่ไหมครับ ก็บอกเลยว่าเอาเข้า 2D CNN คำนวณออกมาเลย จบด้วยหลังจากที่ทำ CNN ไปเรื่อย มันก็จะจบด้วย fully connected layer ที่มี 2 node ผ่าน softmax ใช่ไหมครับ node บนบอกว่าเป็น drug ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ node ล่างตอบว่าเป็น non drug ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ในมุมนึงก็ดูเหมือนจะก็โมเดลสามารถคำนวณได้ ปัญหาที่จะเจอคล้ายๆเดิมครับว่า node ordering มันก็สำคัญ เราสลับที่ 1 2 3 4 เป็น 4 1 2 3 โมเดลมันก็จะงงก็ต้องเรียนรู้ฟิลเตอร์ตัวใหม่ใช่ไหมครับใน convolution ปัญหาเดิมถ้าจำนวน node เยอะ อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าจริง ๆ แล้วมัน make sense หรือเปล่า ที่เราใช้ 2D convolution ใน matrix แบบเนี้ย อย่างตอนนั้นเราบอกว่า 2D convolution ก็คือมีฟิลเตอร์มาคำนวณใช่ไหมครับฟิลเตอร์ก็ให้เพื่อน neighbor มันคุยกัน ตอนที่ฟิลเตอร์มันมาตอนแรกสมมติเป็น3คูณ3เนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในส่วนของที่เรากำลังบอกว่าอะไรมันต่อกันยังไง แต่พอเราขยับฟิลเตอร์มาถึงจุดหนึ่งก็จะแบบอยู่ตรงนี้ ก็จะพบว่าคอลัมน์แรกของฟิลเตอร์เนี่ยมันเจอสิ่งที่มันให้ความรู้เกี่ยวกับ adjacency matrix เกี่ยวกับ connection แต่อีก 2 อันนั้นเป็นเรื่อง feature แล้วการที่เอาพวกนี้มาแชร์กันเนี่ยมัน make sense จริง ๆ หรือเปล่า มันก็เป็นคำถามปลายเปิดอันหนึ่ง มันก็เลยทำให้ต้องมีการพัฒนาโมเดลที่หรือเทคนิคต่างๆ ที่มันเจาะจงกับกราฟมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็สำหรับในการอธิบายครั้งนี้ผมจะใช้เป็น node level classification task เป็นตัวอย่าง แล้วก็เราสามารถเอาคอนเซปต์เหล่านี้ไป extend ต่อเป็น edge level classification เป็น graph level classification ก็ได้ เราลองมาดู workflow ของการทำ machine learning บนกราฟดู มันจะคล้ายๆกันครับ เริ่มต้นก็คือเราก็จะมีกราฟ input เข้ามา แต่ละกราฟเราก็จะสามารถสร้างทำ feature extraction แต่ละ node มาก็ได้ โดยที่ใช้ Graph Neural Network เป็นตัวดึง feature มาให้เรา พอเราได้ feature ปุ๊บอยากจะ classify node ไหน เช่น node สีเขียว ตรงนี้ เราก็แค่เอาไปเข้า prediction head ใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็น fully connected layer ผ่าน softmax โมเดลก็จะให้ prediction ออกมา เราก็เอา prediction นั้นไปเทียบกับเฉลยของเรา ถ้าเราทำ supervised learning ดูว่าโมเดลตอบถูกไหม การที่จะบอกว่าถูกหรือไม่ถูกก็คือดูด้วย loss function ใช่ไหมครับ พอเราได้ loss function ปุ๊บ ก็จะเข้า step เดิมทำ back propagation เพื่ออัปเดต weight train โมเดลไปเรื่อยๆ พอเรา train โมเดลเสร็จปุ๊บ จะไปใช้จริง เราก็ใช้ evaluation metric ในการวัดผลใน test set ก็เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้แหละ เปลี่ยนจากปกติเป็น graph neural network แทน ในที่นี้จะมีคอนเซปต์ที่เป็น network homophily คือตัว node ที่มันใกล้ๆกันนะครับ มันมักจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกัน เช่นแบบเราเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็จะพบว่าเพื่อนจำนวนหนึ่งของเราเนี่ย มันก็มักจะเขาก็จะมีความสนใจอะไรหลาย ๆ อย่างคล้ายกัน ก็จะมีโอกาสที่จะมาเกาะกลุ่มกันเป็น social network อะไรบางอย่างครับ ก็คอนเซปต์ของนี้ก็จะใช้ความรู้คล้ายๆเมื่อกี้แหละในการสร้าง embedding หรือสร้างฟีเจอร์ให้แต่ละ node ก็คือว่าสมมติอยากจะสร้างฟีเจอร์ของ node สีเขียว เราก็จะใช้ข้อมูลที่มันไม่ได้จากตัวมันเองอย่างเดียว เราก็จะดูเพื่อนๆใกล้ๆกันด้วยที่มันต่อกัน เอามาช่วยสร้างฟีเจอร์ เพราะมันอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่มาแชร์กัน หรือลึกกว่านั้นนิดนึงก็เหมือนเดิมก็คือว่า node ที่มันคล้ายกันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาต่อกัน เยอะในกราฟนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเจอกันในกราฟจริง ๆ เราก็สามารถใช้ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาใช่ไหมครับ สร้าง embedding ได้ไหม ก็คือเรา exploit local information ได้หรือเปล่า แล้วก็เวลาเราพูดถึงอันที่มันต่อกันเนี่ยครับ เราก็จะเรียกว่าเป็น neighborhood in the graph ก็เหมือนแบบเป็นกลุ่มเพื่อนบ้านตรงนี้ อย่างที่นี้ เรามอง image เราก็มองได้ว่ามันก็เป็นกราฟชนิดหนึ่งก็ได้จะเป็นกราฟที่เรียงตัวกันสวยงามใช่ไหมครับแต่ละ node คือแต่ละพิกเซลเรียงตัวสวยมากๆ sequence ก็มองว่าเป็นกราฟที่เรียงตัวกันแบบนี้ได้ คำนวณ image ใช้ CNN ได้ใช่ไหมครับ sequence เราก็เรียนมาว่าใช้ RNN LSTM GRU ใช้ attention อะไรก็ได้ หรือ transformer จะไปใช้กับทุกอันก็ได้ ทีนี้ลองมาดูครับว่าแล้ว convolution เนี่ยมาเจอกราฟมันจะเป็นยังไง อย่างเช่น3คูณ3ใช่ไหมครับ convolution พออันเนี้ยขยับไปอยู่มุมล่างของ image มันก็ยังเจอ node เรียงตัวเหมือนเดิม สวยๆ แบบนี้ใช่ไหมครับ 9 จุด แต่ลองเอาแบบเดิมเนี่ยไปแปะกับกราฟดู พอมาแบบนี้ก็จะพบว่ามีอยู่ node เท่านี้ connection ก็แบบหนึ่งพอเอาขยับไปด้านล่างของกราฟ ก็มี connection เปลี่ยนไปจำนวน node ก็เปลี่ยนไป ก็ยากแล้วเป็นเรื่องยากสำหรับ convolution ที่มันจะ work แบบทันที เนื่องจากกราฟมันไม่มี spatial locality ที่เป็น grid ใช่ไหมครับ แล้วมันก็ node ordering มันก็มั่ว เราสลับที่ node ได้ เราเปลี่ยนชื่อ node ได้ ขอแค่ว่า edge มันยังเหมือนเดิม node ที่เคยเชื่อมกันมันยังเชื่อมกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันก็ยังเป็นกราฟเดิมได้อยู่ ก็เลยต้อง develop method ที่มันเจาะจงมากขึ้นก็คือ graph neural network หรืออีกตัวอย่างหนึ่งถ้าสมมติเราลองเอากราฟนี้มาหมุนดู แบบนี้ ผมหมุนมันด้วย 30 องศาอย่างเงี้ย แล้วลองดูซิว่าฟิลเตอร์ ของ convolution ตัวเดิมมันจะเจออะไร อย่างในที่นี้ก็จะเจอ node เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่จะเห็นแล้วว่าตอนแรก node สีเทาอยู่ด้านซ้ายมือ node สีเหลืองๆมันอยู่ด้านมุมขวาบนอย่างเงี้ย แต่คราวนี้กลายเป็นมุม node สีเหลืองๆไปอยู่ด้านซ้ายบนอะไรพวกเนี้ย มันก็มีความยากนิดนึงที่โมเดลมันจะเรียนรู้ถ้าใช้ convolution เลยมาสู่ Graph Neural Network ครับ ไอเดีย เป็นคอนเซปต์เมื่อกี้เหมือนกันเป๊ะเลยก็คือว่าเราจะสร้าง node embedding หรือ feature โดยการใช้ข้อมูล local information ก็คือดูเพื่อนบ้านมัน สมมติว่าผมอยากจะสร้าง node A สร้าง feature หรือ embedding ของ node A ผมก็จะดูเพื่อนบ้านว่ามีใครบ้าง ในที่นี้เพื่อนบ้านคือ B มี C มี D เพื่อนบ้านคืออันที่มันมี edge ต่อกันนะครับ เนี่ยต่อกัน ก็จะบอกว่าการคำนวณ node A เนี่ย ผมจะใช้ข้อมูลจาก node B node C และ node D วิ่งเข้ามา แล้วเกิดผมบอกว่าผมถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าผมกำลัง มองเพื่อนที่มันอยู่ติดกันเท่านั้น เขาเรียกว่า one hop คือกระโดดไปหนึ่งที ผมอยากจะได้มากกว่าหนึ่ง hop ได้ไหมแบบเป็นสอง hop ก็คือจาก A เนี่ยจริงๆไปดูเพื่อนบ้านที่มันไกลไกลขึ้น ก็ทำได้ ในที่นี้เราก็จะเห็นว่ามี node B มันมีเพื่อนบ้านก็คือ A แล้วก็ C ใช่ไหมครับ ก็ในการคำสร้าง node B เนี่ยก็จะรับข้อมูลจาก A รับข้อมูลจาก C ก็วิ่งเข้ามา มีจะทำข้อมูลของ node C ก็จะรับจาก A B E F เข้ามา จะทำ feature embedding ของ node D ก็รับข้อมูลจาก A เข้ามา แล้วจากอันนี้มันก็รวมข้อมูลอีกทีส่งไปให้ A ก็แสดงว่าจริงๆแล้ว A เนี่ยมันรับข้อมูลมาจากทั้ง A C B E F รับมาเยอะเลย อย่างเงี้ยก็จะได้ข้อมูลที่มันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราเพิ่มจาก1 hop เป็น2 hop เป็น3 hop ก็คือคำนวณอีกรอบหนึ่งเนี่ย เราไอ้ neighborhood ที่เรามองเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใน Graph Neural Network เราก็จะเรียกตัวนี้ว่าเป็น layer ที่0ก็เป็นเราจะใช้ input feature ที่มาพร้อมกับ node ของมันเองเนี่ยในการ สรุปข้อมูลนะครับ ในที่นี้ก็แต่ละตัวมันก็จะมี feature ของมันนะครับ node A ตัวเนี้ยก็ feature สีเหลือง node C feature สีเขียว อันนี้เป็น node A เหมือนเดิมก็เป็น feature สีเหลือง layer ต่อมา สิ่งที่เราจะทำครับก็คือเราก็จะเอาข้อมูลที่ เพื่อนบ้านเนี่ยครับมา transform นิดนึง transform เสร็จเราจะเรียกมันว่าเป็น message แล้ว เหมือนเราจะคำนวณสารนะครับ ส่งสารไปให้ node B อย่างในที่นี้ node B ก็จะรับข้อมูลจาก A กับ C เข้ามาใช่ไหมครับ แบบนี้ ก็จะเห็นว่ามันเป็น ผสมกันระหว่างสีเหลืองมาเป็นสีเขียว อันต่อมาก็จะผสมกันสีสี ได้เป็นแบบนี้ออกมา แล้วก็ node D รับมาจาก A เท่านั้นก็จะได้ node แบบนี้ออกมาเป็นสีเหลืองอย่างเดียว พอเราผ่าน layer แรกมาปุ๊บ จะส่งข้อมูลต่อไปให้อีก layer ถัดมา เราก็จะเอา สิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยมา transform ให้เป็น message แล้วก็เอา message เนี่ยส่งไปให้ node A นะครับ ก็จะได้ representation ของ node A ขึ้นมา แบบนี้ อันนี้ก็คือเป็น concept แบบภาพรวมของ การส่งต่อข้อมูลใน Graph Neural Network ก็เดี๋ยวลงรายละเอียดมากขึ้นอีกนิดนึง เช่น เราพยายามอัปเดต node สี เหลือง เราก็รับสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินเข้ามาใช่ไหมครับ มี notation n, v ก็คือดูว่า neighbor node v มีใครบ้าง ก็มีแดงเขียว แล้วก็น้ำเงิน แต่ละ node มันก็จะมี embedding ของมัน แบบนี้ใช่ไหมครับ step หนึ่ง step แรกเนี่ยของการทำ GNN ก็คือการคำนวณ message computation ก็คือจะเอา embedding ของเพื่อนบ้านมาคำนวณเป็น message เหมือนเมื่อกี้ สมการมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับ ก็คือว่า message ตัวใหม่ message ของ node u เนี่ยก็คือเอา embedding ของ node u มาผ่าน MSG คือเป็น message นั่นแหละ เป็นฟังก์ชันอะไรบางอย่างที่คำนวณ message อย่างเช่นแบบง่ายๆ คือเอา weight matrix ธรรมดามาคูณ จะคำนวณ message ของ node สีเขียว ก็เอาสีเขียวมาคูณด้วย weight WL จะคำนวณ message ที่สีฟ้าจะส่งไปให้สีเหลือง ก็เอา embedding อันนี้มาคูณด้วย weight เราก็จะเรียกหลังจากคูณเนี่ยว่าเป็น message อย่างนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้เราก็ได้ message มาแล้วจากแต่ละ node เราก็ลองทำยังไงต่อ เราจะส่งข้อมูลไปให้ตัวนี้ก็จะเป็นอันที่ 2 เรียกว่าเป็น message aggregation ก็คือ node V เนี่ยจะเริ่ม aggregate ก็คือการรวบรวม message ของเพื่อนบ้านมาใช้ในการสร้าง representation ของมัน ฟังก์ชันนี้ก็เขียนแบบ abstract ก็คือเป็น agg คือเป็น aggregate นั่นแหละ เป็นฟังก์ชันอะไรบางอย่าง ที่รับข้อมูลจากเพื่อนบ้านมันเข้ามา แล้วก็อาจจะรับข้อมูลจากตัวมันเองด้วย ก็คือใช้ข้อมูลตัวมันเองมาได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวอย่างที่เขาใช้กันแบบง่ายๆ ก็เช่นการทำ aggregate ก็คืออาจเอา message มาบวกกันก็ได้ ก็เนี่ยเอาสีแดงมาบวกสีเขียวมาบวกสีน้ำเงิน ก็ได้ embedding ของ node ที่เราต้องการละพอเราได้ embedding ตรงนี้ปุ๊บ เราก็สามารถเอาอันเนี้ยไปทำ classification ได้ เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังในตอนแรกครับพอเราพูดถึง Graph Neural Network แล้วตัวหนึ่งที่ผมอยากให้รู้จักก็คือ Graph Convolutional Network ก็คือ GCN มี2 step เหมือนเดิมเป็น message computation แล้วก็ message aggregation สิ่งที่เปลี่ยนไปนิดนึงก็คือว่าตอนแรกที่ผมบอกว่า message เนี่ยเกิดจากการที่เอา embedding มาคูณกับ weight WL ก็คือด้านบนเนี่ยใน GCN เขาหารด้วยจำนวน neighbor ด้วย ในที่นี้มี 3 neighbor ใช่ไหมครับ ก็หารด้วย 3 ก็แทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากอันที่ผมอธิบายเมื่อกี้แหละ step ที่ 2 เป็น message aggregation พอเราได้ message มาแล้ว เราจะเอามารวมกันยังไง อย่างใน GCN เขาก็เสนอว่าก็เอา message จากเพื่อนบ้านเนี่ยมาบวกกัน เนี่ยเอาสีแดงมาบวกสีเขียวบวกสีน้ำเงิน มันก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ที่มีความยาว อย่างในรูปนี้ก็จะเป็นความยาว 3 ก็เอาอันนั้นมาผ่าน ReLU ก็คือเป็น nonlinear activation function ตัวหนึ่งก็จะได้ embedding ออกมา เอา embedding นี้ไปใช้งานต่อได้ ในส่วนของคนที่คุ้นเคยเรื่อง linear algebra ตัว graph convolutional network เนี่ย มันสามารถเขียนในรูปของ matrix ได้ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ในการสร้าง embedding ของแต่ละ node มันก็จะมี computation graph ที่หน้าตาต่างกันใช่ไหมครับสมมติว่าลองดูสีแดงก็ได้ สีแดงเนี่ยเพื่อนบ้านมันคือสีเหลืองแล้วก็สีเขียวก็จะเห็นว่าใน layer ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงต่อด้วยสีเหลืองต่อด้วยสีเขียว แล้วจากสีเหลืองมันเจอใครบ้าง สีเหลืองมันต่อกับสีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง ก็จะขึ้นมาเป็นน้ำเงินเขียวแดงตรงนี้ จะเห็นว่าแต่ละ node มันก็จะมี computation graph ที่แตกต่างกัน เราก็จะเอา computation graph ตัวนี้แหละไปอัปเดต weight ต่างๆ ในโมเดลของเรา ก็ neural network เนี่ยมันก็มีเทคนิคอีกมากมายที่ผมไม่ได้พูดถึงไม่ได้เล่าให้ฟังในวันนี้ การที่เราเปลี่ยน step ในการทำ message computation หรือว่า message aggregation เนี่ยมันก็ส่งผลให้โมเดลมี property ที่เปลี่ยนไป ก็เป็นโมเดลตัวใหม่ อย่างโมเดล ก็มีชื่อ list ไว้ด้านบนเนี่ยครับ มี GIN ใช่ไหม Graph Isomorphism Network มี Graph Sage มี Graph Attention Network มี Cluster GCN แล้วก็มีอีกมากมาย นอกจากการทำ เปลี่ยนตรงนี้แล้วครับ เปลี่ยน message computation เปลี่ยน message aggregation ก็ยังมีพวก feature augmentation มี neighbor sampling มี position identity aware GNN อันนี้ผมใส่ไว้เป็น keyword ให้ เฉยๆ จริงๆ แล้วเนื้อหามันค่อนข้างซับซ้อนมากๆ อย่างจริงๆ GNN ตัวนี้เนี่ย มันก็เป็นคอร์สได้คอร์สหนึ่งในหนึ่ง semester เลยที่เขาสอนกัน อย่างในที่นี้ก็เป็นคอร์ส CS 224 W ในของ Stanford เนี่ยก็พูดถึงเรื่อง Machine Learning บนกราฟ ทั้ง semester เลย สำหรับวันนี้ก็เหมือนมาเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างว่า มันคืออะไรคร่าวๆนะครับ แล้วก็ Deep Learning Component ที่เรารู้จักกันมาใช่ไหมครับ Attention Mechanism Gating ใน LSTM Skip Residual Connection Batch Normalization Dropout Data Augmentation เนี่ยมันก็ถูกนำเอามาใช้กับ GNN ได้เหมือนกัน แล้วก็ GNN เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆ อย่างใน Conference ICLR เนี่ย ก็จะพบว่าปี 2018 มาเป็น 2019 เป็น 2020 เนี่ยก็มีคนที่ทำงานด้านนี้มากขึ้นเรื่อยๆ มีผลงานที่มันเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยเป็น field หนึ่งที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้ ผมก็จะขอจบด้วยตัวแอปพลิเคชันของ Graph Neural Network ให้ดู อันนี้ก็ภาพสวยดีครับ เป็นวิดีโอเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แต่ละ node ในนี้ก็คือ particle แต่ละ edge คือ interaction ของแต่ละ particle นะครับ เขาก็ใช้โมเดลเนี่ยแหละมาทำ ก็ลองดูว่าถ้าปล่อยน้ำเนี่ย ของเหลวเนี่ยลงมา โมเดลมันจะ predict อะไรออกมา ด้านขวามือสิ่งที่โมเดล predict ด้านซ้ายมือคือ ground truth นะครับ ทำ slow motion ให้ดู ครับก็ลองเปลี่ยนสสารดู ว่าแต่ละตัวมันจะเป็นยังไง เวลาปล่อยมันลงมา ทีนี้ให้ดูมาในลักษณะเป็น particle เป็น node ก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับ หรือทำอะไรที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เขาก็เริ่มเล่นไปเลยครับ ลองสร้าง shape แปลกๆ เริ่มทำวิธีการปล่อยแปลกๆ ลงมา เป็นสสารหลายประเภท ลองปล่อยออกมา ก็โมเดลก็ยังสามารถทำ prediction ออกมาได้ ก็ตรงนี้ก็ เขาก็โชว์ให้ดูว่าโมเดลเขามีลักษณะเป็นยังไง ก็มีทั้ง encoder มี decoder มี graph neural network นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปสามารถไปอ่าน paper ด้านล่างนี้เพิ่มได้ครับ ก็ เจ๋งดีครับผลงาน หรืองานอีกประเภทหนึ่งอย่างเช่น protein folding อันนี้เป็นงานของ AlphaFold เขาก็ในตอนที่ paper เขาออกมาเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็น solution หนึ่งของโจทย์ที่มัน ต้องแก้มาแล้วต้อง 50 ปีเนี่ยที่ยังแก้กันไม่ได้สักที เขาก็เอาพวก reinforcement learning เอา graph มาใช้ เขาก็โชว์ให้เห็นว่าเขาสามารถเมื่อกี้ input มันคือ amino acid sequence นะครับ ใส่เข้ามา output คืออยากจะดูว่ามัน fold ออกมาในเป็นโครงสร้างสามมิติยังไง เขาก็โชว์ให้ดูว่าของเขาเนี่ยมันเหมือนกับ experimental result เลย experimental result มันเป็นสีเขียว ส่วนสิ่งที่เขาคำนวณมาโดยการใช้กราฟเนี่ย ใช้เป็นสีได้เป็นสีน้ำเงิน ก็จะเห็นว่ามันตรงกัน เดี๋ยวผมลองหมุนให้ดู ก็ดูสอดคล้องกันดี